การเมืองคือไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ไม่รู้
ประชาธิปไตยกินได้เหรอ
การเมืองคืออะหยัง
ไม่รู้
วันวันส.ส.
เจ้า
เขาทำไรกันอะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัว
พอดแคสต์ที่จะมาทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน ผมสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ผมสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถ้าอยากรู้มาติดตามฟังพวกเรากันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมสสเท้งนะครับแล้วก็เติ้ลครับกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในรายการการเมืองเรื่องใกล้ตัว อี พี ยี่สิบ ตอนนี้ตอนอะไรครับเติ้ล
วันนี้เราผมจะชวนพี่เท้งคุยกันเรื่องงบประมาณวัดโอวัน
ครับ
อ่า
งบหกห้าที่กำลังจะเข้าสภาเนาะ
ใช่ครับเหตุผลเพราะว่าอาที่หน้าเนี่ยจะเป็นการประชุมสภากันเรื่องงบประมาณประจำปีสองห้าหกห้า
ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังเนี่ยฟังกันแบบง่ายๆอ่าแต่ง่ายจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันดู
อืม ครับ ได้วันนี้ดูก่อยๆนะเติ้ลเนอะเหมือนเราไลฟ์ชนกับ
อ่า
ธนาธรหรือเปล่า
ครับผม
เอ่อก็นะครับก็เก็บไว้ก่อนนะฮะก็เป็น recorded live ที่ทุกท่านอาจจะมาติดตามฟังกันทีหลังได้
ครับผม
นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นรายการสดดังนั้นเนี่ยก็มีความคิดความเห็นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะผมกับเติ้ลก็จะพยายาม
อ่า
ขออภัยครับจะพยายามเอออ่านคอมเมนต์กันตลอดนะครับก็ถ้าตอบอะไรได้ก็จะตอบแล้วก็จะสื่อสารพูดคุยกัน
ครับผม ครับ
นะครับอ่ะเติ้ลเปิดประเด็นกันดีกว่าวันนี้เรารายการเรามีเนื้อหาอะไรบ้าง
ก็เราอาจจะเล่าจากพื้นประเด็นพื้นฐานก่อนว่า
ครับ
งบประมาณประจำปีเนี่ยจริงๆก่อนมาทำการเมืองก็อาจจะมีคำถามนะว่าเอ๊ะมันคืออะไร
อืม อืม
เออแล้วทำไมมันต้องประจำปีเออพี่เคยสงสัยอะไรพวกพื้นฐานอย่างนี้ไหม
อืม จริงๆถามว่าถ้าก่อนมาทำหน้าที่สสเนี่ยผมว่าประชาชนทั่วไปอ่ะไม่ได้เข้าใจกระบวนการงบประมาณนะว่าทำกันยังไงนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาปูพื้นกัน
อืม
ว่าเฮ้ยเราอยากเข้าใจกระบวนการงบประมาณก่อนคร่าวๆเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารพุธ
ครับ ใช่
ชมการอภิปรายเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้น
อ่าครับผม
อ่านะครับ
ผมอาจจะเริ่มอย่างนี้ก่อนคือคืองบประมาณเนี่ยที่มาของมันก็เหมือนว่า เอ่อรัฐบาลเนี่ยเก็บภาษีของเราไปเนาะเป็นรายได้
ครับ ครับ
รัฐบาลก็เลยต้องมาตั้งงบประมาณเนี่ยว่ารัฐบาลจะเอาภาษีเราเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการบอกแหละบอกบอกต่อสาธารณะบอกต่อประชาชนว่า อันเนี้ยภาษีที่เราเก็บมาเนี่ย จะมาตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายเพื่อเอาไปทำโครงการหนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ อืม
แต่ด้วยธรรมเนียมเนี่ยในในโลกประชาธิปไตยหรืออะไรก็แล้วแต่ระบบการปกครองของแบบเราเนี่ยเขาก็จะมาทำเป็นร่างกฎหมาย
ครับ
ก็เลยเรียกมาเป็นพรบ งบประมาณประจำปี
อืม
ซึ่งก็คือคนทำเนี่ยคนทำงบก็คือว่าจะทำอะไรเนี่ยก็คือรัฐบาล
อืม
แต่ว่าคนอนุมัติเนี่ยก็คือสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ก็คือให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เป็นคนอนุมัติว่า
เป็นคนตรวจสอบและอนุมัติอืม
ใช่ก็คือเป็นเหมือนทั้ง ตรวจสอบแหละว่า เอ่อ ที่รัฐบาลจะเอาภาษีเราไปใช้เนี่ยใช้อะไรบ้าง ดีไม่ดีจะตัดงบหรืออะไรเนี่ย สภาผู้แทนเนี่ยพิจารณาได้
อืม
อ่า
ครับ
นะครับ
ก็เมื่อกี้จากสิ่งที่เติ้ลเขาบอกก็คือมันเริ่มจากรัฐบาลเป็นคนจัดทำแล้วก็มาอนุมัติผ่านสภาจันทร์อังคารพุธหน้านี้แหละที่เราจะมาพิจารณาและอนุมัติกัน
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ทีนี้ย้อนไปก่อนก่อนที่จะเข้าถึงจันทร์อังคารพุธหน้านี้
ครับ
กระบวนการในการจัดทำเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การออกคำขอ
อ่า
ใช่ไหมจริงๆที่เราเห็นกันสามล้านล้านเนี่ยมันมีการตั้งคำขอมาประมาณห้าล้านล้านกว่าๆ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลสำนักงบเป็นหลักเนี่ยเป็นคนเลือกตัดออกให้เหลือสามล้านล้าน
อืม ครับ
นะครับโดยกลมๆประมาณเท่านี้ก่อนเข้าสู่สภา
ก็คือก็คือหน่วยงานแต่ละหน่วยเนี่ยเป็นคนคิดก่อนว่า
อืม
เฮ้ยปีเนี้ยฉันอยากจะของบ
อืม
หนึ่งร้อย บาท
ครับ
อ่ะ ก็เสนอไปที่สำนักงบ
ครับ
แต่สำนักงบรวมๆกันมาจากทุก ทุก ทุกหน่วยงานเนี่ย
อืม
ห้าล้านล้านนะครับ
อืม
สำนักงบต้องตัดเหลือ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ย
ครับ
เยอะมาก
เยอะมากซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าเราเองก็อยากรู้นะว่าที่เสนอกันเข้าไปที่เราบ่นกันมาทุกปีอะ
<laughs> ครับ
ว่าเฮ้ยงบเนี่ยเราอยากให้เอาไปลงกับงบลงทุน
อืม
ไม่ใช่เอาไปลงกับรายจ่ายประจำที่เป็นเบี้ยหัวแตก
ครับ
อยากรู้ว่าไอ้ห้าล้านล้านเนี่ยที่สำนักงบเลือกตัดเนี่ย
อ่า
คุณรีดไขมันออกหมดแล้วจริงๆอะ
อ่า
ใช่ไหมนะฮะ
บางทีพี่เท้งลองเล่าหน่อยว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง
คือจริงๆเล่าเรื่องนี้ผมก็แอบเจ็บปวดหัวใจนิดนึงนะ <laughs> นะครับท่านผู้ฟังทุกท่านจริงๆเนี่ยผมมีกึ่งๆนะครับแบบว่าวางเบ็ดไว้กับเติ้ลกับกับอาจารย์สุรเชษฐ์
ครับ
เนื่องจากผมกับอาจารย์สุรเชษฐ์เนี่ยอยู่ในกรรมาธิการติดตามงบที่เป็นกรรมาธิการคณะสามัญ
ครับ
ก็คือเราทำงานเรื่องงบทั้งปี
ใช่
ส่วนเติ้ลเองเนี่ยเคยอยู่กรรมาธิการงบปีหกสี่
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยงบหกห้าเนี่ยผมจะเอาคำของงบห้าล้านล้านมาให้ได้
อ่า
เริ่มตั้งแต่ต้นปีงบประมาณเลยคือผมขอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะ
ครับ
แต่พอเราขอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสำนักงบเขาบอกอ๋ออย่างนี้ครับท่านโดยกระบวนการปฏิทินงบประมาณเนี่ยเขาต้องเอ่อส่งคำขอกันเข้ามาประมาณเอ่อสิบห้ามกราเนี่ยมันถึงจะคัตออฟ
อ่า
เขาถึงจะได้คำขอห้าล้านล้านครบผมว่าโอเคได้ครับ
งั้นก็รอ รอสิบห้ามกรา
รอ รอเราก็รอถึงสิบห้ามกราครับทำให้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราถ้าทีมงานเอาขึ้นได้นะทีมงานครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราเนี่ย
ครับ
คณะกรรมาธิการติดตามงบนะครับโดยท่านประธานชัยยาพรหมาเนี่ย
อืม
ได้ออกหนังสือนะครับส่งไปยังสำนักงบนะครับซึ่งจริงๆสำนักนายกเนี่ยเป็นเป็นหน่วยงานต้นสังกัดอะ
ครับ
ว่าเฮ้ยให้คุณเนี่ยจัดทำแล้วก็ส่งข้อมูลคำของงบประมาณห้าล้านล้านเนี่ยเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
อ่า
นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวหนังสือจะขึ้นแล้วนะฮะให้ดู
ครับ
อันนี้เห็นวันที่ลงชัดเจนนะครับว่าเราขอไปตั้งแต่เฮ้ยพอสิบห้ามกราคัตออฟปุ๊บยี่สิบเอ็ดเราขอเลย
อืม อ่า
แต่ผลที่เกิดขึ้นก็คือมาจนถึงวันนี้จนถึงปลายเดือนพฤษภาเนี่ย
ห้าเดือนละ
เดือนยังไม่ได้กลับมาต้องบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้นะ
แพ้พนันครับ แพ้พนันเลย
แพ้พนันเลยเนี่ยผมผมเสียให้เติ้ลกับอาจารย์เชษแล้วเนี่ยคนละ หนึ่งพัน แน่นอน <laughs> นะก็จริงๆคือตัวผมเองอ่ะมั่นใจว่าเฮ้ยเราอ่ะมั่นใจนะว่าถ้าเราทำงานร่วมกับหน่วยงานตั้งแต่ต้นปีแล้วเราขอแต่เนิ่นๆเขามีเวลาเต็มตัวเขาจะส่ง
ครับ
แต่ก็ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ส่งก็เสียตังค์
ครับ แต่ว่าจริงๆก็ต้องเรียน
<laughs> นะครับ
เอ่อ บอกผู้ฟังอย่างนี้ว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้นะ
อืม อืม
ก็คุยกันว่าในชั้นกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
ก็จะไปขอ
อืม
คือคือ คือ คือจะไปคุยกันว่าให้เป็นมติของกรรมาธิการงบประมาณเลยว่า
ครับ
ให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยต้องส่งมาด้วยว่าคำขออะไรไปเพราะว่า
ใช่
เท่าที่เราเคยคุยกันปีที่แล้วจริงๆหน่วยงานเขาก็ไม่ได้เขาก็อยากให้ดูนะเพราะว่าบางโครงการคำขอของเขาอ่ะมันก็ดีเขาก็มีคำถามอยู่ว่าสำนักงบใช้อะไรมาตัด
ครับ อืม ครับ
ใช้อะไรมาเลือกตัดงบประมาณ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวรอดูกันก็ยังบอกว่าเราไม่ยอมแพ้
อืม
อ่า
ครับ อ๋อสวัสดีคุณรัฐวิทย์นะครับทักทายสสเท้งนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็คุณสายฝนแน่นี้ เอฟ ซีตัวจริง
เอฟซี
ขนาดธนาธรไลฟ์อยู่ก็ยังมาดูของเรา
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ
ก็ถัดพอถัดจากสำนักงบเนี่ยพิเลือกพิจารณาตัดงบ
ครับ
ก็จะส่งเข้าครม.
อ่า
นะครับให้มีมติครม.แล้วก็ส่งมาที่สภาผู้แทน
ใช่
ซึ่งก็คืออาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นวาระที่หนึ่ง
ใช่
นะครับหลังจากวาระที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีสภาเนี่ยก็จะตั้งเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
อืม ครับ
ก็คือเป็นชุดเล็กขึ้นมาประมาณหกสิบคนจริงก็ไม่เล็กนะ
ครับ อืม
และแล้วก็พิจารณางบประมาณแต่ละทีละไอเทมเลย
ครับ
แล้วก็จะอาจจะมีตั้งอนุกรรมาธิการ
อืม
ย่อยมาอีกประมาณ เจ็ดแปด อนุ
ครับ
อนุเนี่ยเป็นคนตัดงบ
อืม
แล้วก็เสนอกลับมาที่กรรมาธิการชุดใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็เป็นวาระสอง
ครับ
แล้วก็เป็นวาระสามแล้วก็เอามาบังคับใช้อันนี้คือกระบวนการที่จะเล่าให้ท่านผู้ฟังว่า
อืม กระบวนการภาพรวม
ว่าจริงๆแล้วมัน มันก็นานเนาะ
ครับเอาอย่างนี้
<laughs>
อันนั้นเมื่อกี้กระบวนการภาพรวมผ่านไปแล้วมาจนถึงเอาโฟกัสที่ปีหกห้าบ้างเติ้ล
ครับ อ่ะครับ
เอาอย่างนี้ห้าล้านล้านเนี่ยไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ขอดู สามจุดหนึ่ง ล้านล้านของปีนี้ก็ได้แต่สามจุดหนึ่ง
อ่ะ
ล้านล้านเนี่ยเราได้เอกสารขาวคาดแดงจากสำนักงบวันที่เท่าไหร่ครับเติ้ล
วันที่
สิบเจ็ดพฤษภา
ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดอ่ะ
วันนี้ยี่สิบแปดประมาณสิบกว่าวันเนาะที่เรา
สิบสิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ดวันที่เราได้เอกสารมาท่านผู้ฟังทราบไหมครับเอกสารขาวคาดแดงทุกเล่มรวมกันเนี่ยเป็นหมื่นหน้านะ
ครับ ครับ
แล้วเรามีเวลาสิบเอ็ดวันเท่ากับว่า สำนักงบกำลังจะให้เวลาสสห้าร้อยคนเนี่ยในการเปิดอ่านเอกสารงบประมาณเนี่ยวันละพันกว่าหน้า
ครับ อ่า
แล้วท่านผู้ฟังคิดว่าเราจะสามารถตรวจสอบงบประมาณได้ทันไหม
อ่า ตั้งคิดนะครับว่าเจตนาคืออย่าอย่าอย่ารู้เยอะ
อย่าเลย อันนี้อันนี้เป็นจริงๆเราพูดมาทุกปีนะครับก็ก็พูดแล้วมันก็เหมือนพูดซ้ำอะ
<laughs> ครับ
จริงๆเนี่ยที่เราอยากได้คือการเปิดเผยข้อมูลที่เป็น machine readable format ถามว่าคืออะไรเดี๋ยวผมรบกวนทีมงานเอาเอาเอาหน้าจอขึ้นนิดนึงนะครับ
ถูกครับ
สวิตช์เลยนะครับเอาหน้าจอขึ้นเลย ขอกลับไปหน้าที่เป็นเล่มขาวคาดแดงก่อนครับ อ่าอันนี้เอกสารที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือเอกสารเล่มขาวคาดแดงยังดีหน่อยนะที่เป็น พี ดี เอฟ คือเป็นไฟล์ที่ให้เราดาวน์โหลดได้
อืม ครับ
เอกสารพวกนี้คือสำนักงบจะให้แบบนี้กับเรามาทุกปีรวมกันทุกเล่มเนี่ยเป็นหมื่นๆหน้านะ
ครับ
นะครับแต่ที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยคือเป็นรูปแบบที่เราไม่ต้องมานั่งพลิกอ่านทีละหน้า
อืม
อยากให้มันเป็นรูปแบบตาราง
เสิร์ชได้
เสิร์ชได้อะ
อ่า
ทีมงานรบกวนสลับไปรูปแบบตารางนิดนึง นะครับพูดง่ายๆคือใครใช้ Excel เป็นอ่ะ
ครับ
มันมันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ยออกมาเป็นตารางให้เรา
อ่า เสิร์ชได้ซอสได้รวมได้
เสิร์ชใช่แล้วก็ทำ
อ่า
pivot table ไปทำชาร์ตอะไรวิเคราะห์ได้เยอะ
ครับ
นะครับก็เนี่ย
เขาไม่อยากให้เราทำแบบนั้นไงครับ
จริงๆรูปแบบไฟล์เนี่ยขอมันมาทุกปีนะขอกันมาทุกปีแต่ไม่เคยได้
ครับ ใช่
นะครับจริงๆก็ตั้งข้อสังเกตไปแล้วด้วยนะ
ครับ
ซึ่งข้อข้อสังเกตมีผลผูกพันทางกฎหมายเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ก็เขาก็ไม่ทำตามข้อสังเกตเราหรือเปล่าเติ้ล
ก็ปีนี้เราก็ยังยืนยันว่าไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเป็นปีที่สาม
ไม่ยอมแพ้ ยังสู้ต่อไปนะฮะก็จริงๆตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับที่ทางทีมงานโชว์ให้ดูเนี่ยก็เป็นทีมงานที่ผมกับทีมงานเนี่ยมาช่วยกันกรอกพูดง่ายคือเราเปิดพลิกทีละหน้าทีละหน้าแล้วก็มาหยอดลงตารางกันเองเพื่อที่เราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อ
ครับ ครับ
นะครับแต่โชคดีอันนี้ขอขายของนิดนึงนะฮะเรามีว่าที่ผู้สมัครสกพรรคก้าวไกล
อ่า
อ่าเขตบางบอน
ครับอ่า
น้องปาล์มน้องปาล์ม
อ่า
เออเติ้ลเติ้ลจะลองเล่าโปรเจกต์นี้หน่อยไหมหรือว่าให้พี่เล่าให้ท่านผู้ฟังเอง
พี่พี่เล่าดีกว่าพี่รู้
โอเค โอเคงั้นรบกวนทีมงานเอ่อสลับหน้าจอไปที่โปรเจกต์ของน้องปาล์มนิดนึงอันนี้อันนี้อันนี้ น้องปาล์ม
โอ้โหโค้ดมาอย่างนี้เลยพี่
นะครับ เป็น coder
อ่า
เป็นนักการเมืองที่เป็น coder ฮะเขาก็เอาโค้ดของเขาเนี่ยขึ้นตัว
อืม
Colab ของ Google พูดง่ายคือให้ทุกคนมาช่วยกันยุมลุมเขียนได้
ครับ อ่า
เขียนโค้ด Python เพื่อที่จะแปลง พี ดี เอฟ ให้เป็น ซี เอส
Excel
วีหรือ
อ๋อ
Text File นะนี่ก็ลุ้นน้องปาล์มนะน้องปาล์มเนี่ยก็กำลังจะทำงบหกห้านี้
ครับ
ถ้าสามารถทำได้ภายใน สองถึงสาม วันนี้สามารถแฮ็กไอตัว พี ดี เอฟ ออกมาเป็นเป็น text file ได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะ analyze ได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
อ่าแล้วเราก็จะเปิดเราเปิดเลยเดี๋ยวเราเปิดต่อสาธารณะเลยมาช่วยกัน
แน่นอน
มาช่วยกันดูกัน
แน่นอน
อ่ามาช่วยกันคุยช่วยกันงบกัน
นะครับก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่บอกว่าไม่นอกจากสสแล้วเนี่ย สกของพรรคก้าวไกลว่าที่สมัครผู้สมัครสกของพรรคก้าวไกลก็ทำงานขับเคลื่อนเรื่องเรื่องพวกนี้ร่วมกับพวกเราด้วย
อ่า ครับ
อ่านะครับ
อืม
ครับก็ไปกันต่อที่เรื่องไหนดีเติ้ล
เอ่อผมว่าอันหนึงที่คนสนใจมากเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
เออ
อืม
งบหกห้าเนี่ยคือ เท่าที่เอ่อในคุยกันในพรรคเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่ามันยังมีอยู่
ครับ
อ่าซึ่งจริงๆก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเราปีแล้วเราอุตส่าห์ต่อสู้กันมาว่าให้ชะลอออกไปเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็เลื่อนออกไป
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆเราเจตนาจริงๆที่เราคุยกันนะคือเราก็บอกว่ามันมันไม่จำเป็น
อืม
คือยิ่งโดยสภาวะวิกฤตแบบนี้ด้วยมันมันไม่ควรจะแค่เลื่อนออกไปนะมันควรจะทบทวนเลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ย เท่าที่ดูจากเล่มงบเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ซ่อนอยู่นะครับดูตาม
อืม ลองลองดูของโพสต์ของเอ่อสสจ้อนไหม
อ่า
อ่าจริงๆพี่จ้อนพิจารณ์นะครับรองหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ อ่า
ได้โพสต์เรื่องนี้ไว้เมื่อสิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมา
ครับ
นะครับก็เนื้อหาใจความตามที่ทุกท่านอยู่ที่เขาบอกว่ายังไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ยังไม่เนียน
นะฮะอินโฟกราฟิกที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือออกมาจากศูนย์ปฏิบัติการของสำนักนายกนะครับที่ออกมาเหมือนแบบทำอินโฟกราฟิกมาชี้แจงต่อประชาชนน่ะว่างบหกห้าเนี่ย
ครับ
ลดงบกองทัพ
อ่าตัดงบแล้ว
เพื่อที่ไปเพิ่มงบสาธารณสุข
อ่า
อ่าอันนี้คือเนื้อหาใจความที่เขาต้องการสื่อสารวันนั้นแต่พี่จ้อนจับไตได้
ครับ ครับ
อ่ะ
อ่ะยังไงครับพี่
ยังไงยังไงก็คือเขาบอกว่าที่ตัวเลขที่ทุกคนเห็นเนี่ยโอเคมันงดงบกองทัพมันลดจริงนะแต่ไอ้ส่วนที่ลดไปเนี่ย
ครับ
งบบุคลากรกองทัพเพิ่ม
อ่า
แปลกไหม คือจริงๆเราต้องการสื่อสารมาตลอดอ่ะ คุณต้องลดขนาดกองทัพ
ถูกต้อง
แล้วคุณไปคุณจะไปลงทุนกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันทันสมัยอ่ะใช่ถูกต้อง
คือมันยังมีประโยชน์กว่า
ยังมีประโยชน์กว่า
อ่าคือเหมือนเสริมสร้างสมรรถนะในการป้องกันประเทศเนี่ย
อ่า
อ่าแต่เป็นลดกำลังพลที่คืออย่างที่รู้กันสมัยนี้ไม่มีใครรบกันใช้
ใช่ ใช่
<laughs> เนาะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือกลับทางตรงข้ามนะก็คือเอ่อเพิ่มงบบุคลากร
ของกองทัพ
ครับ
อ่า แล้วก็
อืม
เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ดูแปลกๆน่าสงสัย ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ให้เชิงอัด เอ่อ ท่านผู้ฟังไว้ว่า เนื่องจากว่าเอกสารงบประมาณเนี่ยมันไม่สามารถแสดงรายละเอียดได้ชัดเจน เพราะว่ากองทัพเขาก็มีคำอธิบายว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงความลับ
ความมั่นคง
เออ จะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเนี่ยมันใส่สเปคของอาวุธลงมาในเล่มงบหมดไม่ได้
อ่า
ไอ้ ไอ้ตัวเลขที่เห็นในเล่มงบเนี่ยบางทีมันก็เลยไม่เห็นรายละเอียดพวกนี้
อ่าแต่จริงเวลาไปซื้อต่างประเทศนี่คือทั้งโลกรู้นะ
นะครับ <laughs> ว่าเราซื้ออะไร
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราต้องเราไปซื้อต่างประเทศอะมันไม่รับ
เออ
แล้วเวลาประกาศจะซื้อจะจ้างนี่ไม่รับเหมือนกันนะคือกฎหมายมันบอกอยู่ว่าว่ามันต้องประกาศ
เออ ครับ
จะซื้อสเปคอะไรเนี่ยดังนั้นเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันจริงๆมันไม่ขึ้นเลย
อืม
คือเวลาคุณไปจะซื้อจะจ้างจริงๆคุณเปิดแทบจะทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งมันก็ถูกแล้วเพราะว่าการใช้งบประมาณอะไรมันก็ต้องโปร่งใสอยู่แล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเจตนานี้ผมฟังยังไงแล้วผมก็ว่า
มัน
มันไม่ได้
มันไม่ได้ มันแปลกๆ
อ่า
มันฟังไม่ขึ้นอืม
ใช่ซึ่งมันก็จะมาเห็นในเล่มงบนะครับถ้าลองลองขึ้นเนี่ย
อ่าให้ ให้ทีมงานลองเอาเล่มงบขึ้น
เขาก็จะมีซ่อนมาใช้คำว่าโครงการเหมือนสร้างสมรรถภาพสมรรถนะอะไรเนี่ย
พัฒนาขีดความสามารถกองทัพ
อ่า เนี่ยอันเนี้ยผมกำลังกับในพรรคเนี่ยก็กำลังเดากันว่าไอ้โครงการเนี่ยคือเรือดำน้ำ
อืม <laughs>
อ่ามันเข้ามาแน่เดี๋ยว
แล้วตัวเลขมันไม่ได้ลดลงด้วยนะ
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยแต่เราไม่รู้ไงเพราะว่ามันมันมันซ่อนชื่อไว้
อืม มันซ่อนชื่อไว้
ดังนั้นเนี่ยคนถ้าคนประชาชนทั่วไปเนี่ยไปดูเล่มงบอาจจะคิดว่าไม่มีเรือดำน้ำเลย
ครับ
อ่าเพราะมันซ่อนไว้ครับเดี๋ยวเราถ้าเรารู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแคร็กให้ฟัง
อืม ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่เป็นประเด็นใหญ่ๆของงบ หกสิบห้า ที่น่าสนใจนะครับก็คือจริงๆ
ครับ
เอ่อ ถ้าท่านผู้ฟังได้ติดตามการสื่อสารของพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดเนี่ย เราพยายามสื่อสารกันว่า ไอ้เรื่องการกู้เนี่ย เราไม่ใช่คัดค้านนะ แต่กู้แล้วเอาไปใช้ให้ถูกจุด
อ่า ใช่ครับ
กู้แล้วเอาไปลงทุนเพื่อที่ให้โลกหลังโควิดเนี่ย เฮ้ย เรามีเศรษฐกิจใหม่ๆที่มันตอบโจทย์กับ
อ่ามีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น
New Normal เนี่ย เกิดขึ้นใช่ แต่ไม่ใช่ว่ากู้แล้วเอาไปลงกับเบี้ยหัวแตก
อืม
เอาไปลงกับ เออ อย่างเช่นที่แบบว่าถนัดแจกอย่างเดียวเนี่ย โอเคเราต้อง
ครับ
เราต้องบอกว่าแจกก็จำเป็นในบางกรณี แต่ไม่ใช่ว่าแจกอย่างเดียวแล้วไม่ทำอย่างอื่น
ครับ ครับ
จะเห็นว่ากรณีของพรก.กู้เงินที่ออกมาที่ผ่านมาเนี่ย อนุมัติไปหมดแล้วแต่เบิกจ่ายไม่ได้อะ
อืม
ก็คือรัฐบาลไม่มีศักยภาพไม่มีประสิทธิภาพในการเอางบประมาณไปใช้อะ
ใช่
และปีนี้งบประมาณมาอีก แล้วก็กำลังจะมีพรก.กู้ ห้าแสนล้านออกมาอีก
อ่า
อืม
แต่ต้องบอกท่านผู้ฟังงี้ครับ คืองบพรกหนึ่งล้านล้านเนี่ยที่ออกมาปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าโควิดมันมันมากระชั้นชิดแล้วก็แล้วก็กู้หนึ่งล้าน
ครับ มันมาเลยต้องออกพรก ใช่
ยังใช้ไม่หมดนะ
อืม
อ่า
ยังใช้ไม่หมด
ยังใช้ไม่หมดนะครับแต่ว่ามีกู้อันใหม่ละห้าแสนล้าน
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเขาก็ไปตัดงบประมาณประจำปีลง
อืม
จาก สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ยเหลือ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
อืม
แต่ก็ไปเกาะเกาะพรกกู้มาใหม่
อืม
คือผมว่ามันมันสามอย่างเนี่ยถ้าถ้าเกิดดูแล้วเนี่ย
อืม
มันจะแปลกมากมันเหมือนเจตนาว่าแบบอยากจะเลี่ยงไปออกเป็นพรกคือเอาง่ายอะ
อืม
แทนที่จะเข้ามาอยู่ในแก้พรบแก้ใช้งบประจำปีหรือแม้แต่แก้พรบให้มันเป็นเข้าสภาเพื่อตรวจสอบได้
คือการที่เสนอเป็นพรบงบประจำปีเนี่ยมันต้องจัดทำเล่มงบในขาวคาดแดงไง
ใช่ให้สภาตรวจสอบด้วย
แล้วมันก็ต้องให้สภาตรวจสอบไง
อ่า
ก็เลยเหมือนอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกันนะว่าจาก
ครับ
สามจุดสาม ปรับลดเหลือ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ไปออกเป็นพรกห้าแสนล้านแน่หรือเปล่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นประเด็นใหญ่ๆนะ
ครับ
คือเรื่องที่ว่าปีนี้รัฐบาลเนี่ยจะว่าทำขัดกฎหมายไหมก็ไม่ขัดจริงๆแล้วมันมันคือขัดเจตนารมณ์อ่ะเพราะกฎหมายมันเปิดช่องไว้
ขัดเจตนารมณ์ของกฎหมายแต่เดี๋ยวเขามีวิธีอธิบาย
เขามีวิธีอธิบาย คือมันขัดเรื่องอะไรครับในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐมาตรา ยี่สิบ
อ่า
เขียนไว้ชัดเจนนะว่าส่วนของเงินลงทุนเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าส่วนของการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุล
อืม
ความหมายก็ก็คือหมายความว่าถ้าคุณกู้มากกว่าเงินที่คุณเอาไปลงทุนคุณกำลังจะกู้เอาเงินกู้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้กับค่าใช้จ่ายประจำ
อ่าซึ่งไม่ควร
ไม่ควร
เพราะว่ามันต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่คุณกู้มานั่นแหละเอาไปลงทุนเท่าๆกัน
ใช่คือคุณคิดถึงในแง่ธุรกิจอะ
อืม
นึกออกไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องกู้มาใช้ในการค่าใช้จ่ายประจำไปว่าธุรกิจคุณติดลบอะ
อ่าถูกต้อง
ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลมีวินัยการเงินการคลังที่ดีใช่ไหมครับการกู้ของคุณเนี่ยควรกู้เพื่อไปใช้ให้มันเกิดการต่อยอดคุณจะสร้างหนี้ให้กับประชาชนทุกคนในประเทศนี้
อืม ครับ อืม อืม
ต้องเอาไปลงทุนให้มันเกิดการต่อยอดแต่ปีนี้คุณกำลังกู้ไปใช้กับค่าใช้จ่ายประจำนะครับ
อืม อืม
ซึ่ง ในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเนี่ยครับในวรรคสองเนี่ยเขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะในกรณีที่รัฐบาลมีเหตุผลความจำเป็น
ครับ
ซึ่งเขาก็คงมาแถลงแหละว่าเขามีเหตุผลความจำเป็นนะ
ไง
ยังไงเนี่ย
นึกออกเลย
เขาจะต้องเสนอมาตรการแก้ไขต่อรัฐสภาด้วย
อ่า
นะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือในการประชุมวิปฝ่ายค้านนะครับ พี บี โอ หรือสำนักงบประมาณของสภาผู้แทนเนี่ย
ครับ
ได้ให้ความเห็นไว้ในที่ประชุมวิปเนี่ยไว้ว่า ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐฉบับนี้ถูกบังคับใช้เนี่ยยังไม่เคยมีเคสนี้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ที่คุณเอาเงินกู้ไปใช้กับรายจ่ายประจำ
อืม
ปีนี้เป็นปีแรก
ปีแรก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมเนียมหรือระเบียบในการดำเนินการประชุมปีนี้น่าจะมีอะไรต่างไป
ครับ
ความหมายคือนายกตอนที่ไปแถลงงบประมาณต่อสภาเนี่ยคุณจะต้องพูดถึงมาตรการในการแก้ไขด้วยที่ทำให้คุณน่ะต้องปฏิบัติขัดต่อมาตรา ยี่สิบ ของพรบวินัยการเงินการคลัง
มาเดี๋ยวรอฟังกัน
ว่าคุณจะแก้ไขยังไงนะฮะ
อ่า
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการแถลงนี้ของนายกเนี่ยเป็นการแถลงต่อรัฐสภาแล้วเราลงมติมีผลผูกพันทางกฎหมายแปลว่าในงบหกสิบห้ามาตรการการแก้ไขต่างๆเหล่านี้เราสามารถติดตามตรวจสอบพอได้ทั้งปีปีงบประมาณหกสิบห้าเลย
ครับ อืม
ถ้าสภาเราไม่ถูกยุบก่อนนะ <laughs> นะฮะก็มีข่าวแว่วๆมาหนาหูพอสมควร
ครับ ครับ
อืม ครับก็เป็นประเด็นใหญ่ๆนะที่ ถูกตั้งข้อสังเกตไว้นะครับแล้วก็จริงๆในส่วนของเติ้ลเองได้รับผิดชอบ
อืม
อภิปรายงบหกห้าด้วยไหม เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมเดี๋ยวผมจะพิปรายอ่าเป็นเรียกน้ำจิ้มก่อน
อ่าน้ำจิ้มก่อน
ผมพิปรายเรื่องงบ เอส เอ็ม อี
เรียบอืม
อ่าว่ามันมันเป็นงบที่แบบเหมือนไม่ให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี ในการในการพัฒนาเศรษฐกิจเลย
ครับ
อ่าซึ่งถ้าไปดูการการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันจะเห็นชัดมากว่าแบบงบที่มันจำเป็นที่ เอส เอ็ม อี ต้องการเนี่ยตัดเกลี้ยงเลย
อืม อืม
แผนบูรณาการ เอส เอ็ม อี นี้หายไปเลยนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปฟังอภิปรายสัปดาห์หน้ากันแล้วเดี๋ยว
อืม
อาทิตย์หน้าเราอาจจะมาเล่ากันว่าเราอภิปรายอะไรกัน
ครับ
ครับ
ก็ส่วนผมเองก็มีเรื่องของเรื่องเดิม
ครับ
นะฮะก็แผนบูรัฐบาลดิจิตอลก็กำลัง
อ่า
working กันอยู่กำลังศึกษากันอยู่นะครับจริงๆตอนนี้สสพรรคเราทุกคนนี่ตอนนี้คือหน้าดำคล้ำเครียดนะเปิดเอกสารงบกันแบบทั้งทั้งวี่ทั้งวันจริงๆฮะ
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ก็เป็นเหตุผลที่เราพยายามเรียกร้องตัว Machine Readable Format มาโดยตลอด
ครับผมว่ามันมันจริงมันสำคัญนะในการวิเคราะห์ว่า เอ่อถ้าเราเปิดเผยออกมาเนี่ยจริงมันไม่ใช่แค่แค่สสหรอกจริงๆประชาชนมันก็เขาก็สนใจนะ
ครับ อืม
ถ้าเราไปดูเอ่อในคลับเฮาส์ที่พรรคก้าวไกลจัดนะประชาชนก็สนใจจำนวนมากถ้าเกิดว่ามันเป็น Excel มันมีการวิเคราะห์มากขึ้น
ครับ
มันก็บางทีก็จะมีข้อเสนอดีๆที่ว่าเฮ้ยทำไมจัดสรรงบมันควรจะเป็นแบบไหนในรูปแบบไหน
อืม
แต่ก็อย่างว่านะมันอยู่ที่อยู่ที่วิธีคิดแหละว่าเขาอยากจะรับฟังความเห็นจากประชาชนหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่า ถ้าดูดูแค่พรบเนี่ยจริงๆก่อนก่อนมาสภาเนี่ยเขาต้องรับฟังความคิดเห็นก่อน
ใช่
แต่การรับฟังของเขาเนี่ยคือรับฟังแค่เป็นแบบว่าหน่วยงานนี้ได้เงินเท่าไหร่นะ
อ๋อเฮ้ยนั่น
<laughs> คือคือไม่บอกว่าหน่วยงานนี้เอาไปทำอะไร
ไอ เติ้ลคิดว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งไหมที่เขาเลี่ยงไปออกเป็นพรกแทนเพราะออกเป็นพรกเนี่ยมันไม่ต้องมารับฟังความคิดเห็นไง
ถูกต้องไม่ต้องมารับฟังความคิดเห็นไม่ต้องให้สภามาพิจารณา
อ๋อเข้าใจ เข้าใจคือ
คือมันง่ายเหตุผลเพราะว่าพรกมันเอามาไว้สำหรับเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆ
มันง่าย อ่า
ซึ่งจริงก็เห็นด้วยนะว่าการมีพรกไม่ผิด
ไม่ผิด
เพียงแต่ว่าไอ้บางจังหวะเนี้ย คือคืออยู่กับโควิดมันไม่ได้ใหม่แล้วนะ
อ่า
เออ
เออจริง
ต้องบอกว่ามันไม่ได้ใหม่แล้ว
คือหนึ่งล้านล้านก้อนแรกเนี่ยเห็นด้วยเพราะมันเพิ่งมา
จ้าเห็นด้วยแล้วมันก็ยังไม่หมด
แต่ว่า ห้าแสนล้านเนี่ยคุณมีเตรียมตัวมาทั้งปีอะทำไมคุณไม่เอาไปใส่
อ่า แล้วก็เออใช่นั่นแหละนี่แหละคำนี้คำถามที่ที่ทุกคนก็ตั้งคำถามอย่างที่บอกว่ามันมีอดีตรัฐมนตรีคลังนะ
ในพรบ เออ อืม อืม
ยื่นฟ้องศาลปกครองเลยว่าเนี่ยขัด กฎหมาย
อ๋อขัด
นะครับเดี๋ยวรอ
อืม
รอดูว่าศาลจะมาไม้ไหน
เฮ้ยจริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่เติ้ลตั้งข้อสังเกตไว้ในเล่มงบนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของตัวชี้วัดป่ะ
อ่ะ
อ่ารบกวนทีมงานเอาเอาเรื่องตัวชี้วัดขึ้นนิดนึงครับ
ครับ คืออย่างนี้ตัวชี้วัดเนี่ยจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นธีมที่พวกเราคุยกันว่าเฮ้ย
ครับ
เราเริ่มสงสัยไงว่า
อืม
ทำไมงบประมาณนี่มันทำออกมาแล้วมันมันดูแบบ
อืม
มันดูแบบไม่มีเป้าหมายอะ
ดูดูตัวอย่างอย่างในหน้าจอตอนนี้คือตัวชี้วัดของสำนักงบประมาณ
เราก็เลย อ่า เราก็เลยมาดูตัวชี้วัดว่าเอ๊ะหรือว่าถ้าตัวชี้วัดมันผิดเนี่ย
อ่า อืม
เหมือนเป้าหมายเราผิด
อืม
เราก็จะวางวิธีการผิด
ครับ
ถูกไหมครับเราก็เลยมาดูตรงนี้เราก็พบอ๋อเข้าใจละเหตุผลเพราะว่าตัวชี้วัดหลายๆอย่างเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับเพียงแค่ได้กิจกรรมจำนวนได้ทำนะครับที่แล้วแล้วผมก็ไปเห็นอันนึงที่ผมก็พูดปีที่แล้วนะปีนี้ก็เจออีก
ครับ อืม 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 อืม
ก็คืออย่างสำนักงบประมาณเลยเนี่ยที่เขาอย่างที่บอกเขาเป็นคนกุมงบประมาณทั้งทั้งแผ่นดินนะสามล้านล้าน
ครับ อืม ครับ
เขาก็ตั้งตัวชี้วัดไว้น่าสนใจมาก
ครับ
ก็คือต้องตัวชี้วัดเนี่ยก็คือมีจำนวนพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีเนี่ยหนึ่งฉบับ
คือคุณต้องออกทุกปีอยู่แล้วอะ
เออก็คือขอขอเพียงออกพรบงบประมาณประจำปีได้เนี่ยหนึ่งฉบับคุณผ่านตัวชี้วัดละอืม
อ่า คุณผ่านตัวชี้วัดละ อืมก็
นี่คือนี่คือคือผมพอพอผมเห็นอันนี้ผมเข้าใจเลย
เออ
ว่าสำนักงบ
อืม
ที่เป็นคนจัดสรรงบประมาณเนี่ย
อืม
ถ้ายังตั้งตัวชี้วัดของตัวเอง
อืม
แบบนี้
อืม
หน่วยงานอื่นเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ
คือพูดง่ายๆตัวชี้วัดเนี่ยมันเหมือนเป็นงานรูทีนที่คุณต้องทำได้อยู่แล้วอะ
อ่า
อย่างพรบร่างพรบงบประมาณเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านนี่คือ <laughs> คือกลไกของรัฐพังหมดนะฮะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่คุณต้องผ่านอยู่แล้วทุกปีอะมันแบบเออตั้งตัวชี้วัดมาทำไม
ใช่ อ่ามีมีตั้งตัวชี้วัดแบบว่าเนี่ยต้องมีหน่วยงานที่มารับจัดสรรงบเนี่ยเจ็ดร้อยหน่วยงาน
อืม อืม
<laughs> ซึ่งซึ่งมันก็ต้อง
มันต้องเจ็ดร้อยหน่วยงานอยู่แล้ว
<laughs> มันก็ต้องเจ็ดร้อยหน่วยงานอยู่แล้ว
เออ
คือแบบยังไงก็ผ่านแล้ว
อืม
ซึ่งที่ที่แต่ว่าแน่นอนเราตอนอยู่ในกรรมาธิการงบผมก็เสนอเขาผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณตั้งตัวชี้วัดอย่างนี้ไม่ได้
ครับ อืม
ผมคาดหวังว่าแบบ
ที่เราอยากเห็นอติต่างคุณต้องลดค่าใช้จ่ายประจำเท่าไหร่
สำนักงบ อ่า จูคือคือมัน คนเพราะด้วยความที่สำนักงบเป็นคนจัดสรรงบสิ่งที่เขาผลงานของเขาอะคือตัวประสิทธิประสิทธิภาพหมายความว่า
อ่า อืม
ผลลัพธ์ที่ได้ต่องบที่ใช้ลงไปอะ
อืม อืม
มันต้องดีขึ้นอาจจะเรียกว่าสมมติความปลอดภัยของประชาชนเงี้ย
อืม อืม
ความปลอดภัยต้องดีขึ้น
อืม
ด้วยงบที่ค่าใช้จ่ายเรื่องความเรื่องอ่าความตำรวจหรืออะไรเงี้ยลดลง
อืม อืม
ถ้าอย่างเงี้ยคือคุณกำลังจัดสรรงบได้ดี
ครับ
ถูกไหมครับนี่คือควรจะเป็นตัวชี้วัดของสำนักงบ
ครับ ใช่
เออนี่คือผมผมก็พยายามสื่อสารกับเขาว่าเฮ้ยคุณก็ไปไปตั้งตัวชี้วัดที่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ประชาชนเนี่ยหารด้วย
อืม
ค่าใช้งบงบประมาณที่คุณจัดลงไปในแต่ละด้าน
อ่า เอาพุดต่อเงินที่ใส่
ใช่มันก็จะเป็น efficiency ของงบประมาณถ้าเกิดว่าตัวนี้มันดีขึ้นแสดงว่าคุณจัดสรรงบได้ถูกขึ้นได้ได้ดีขึ้น
อ่า อ่าอ่า ครับ อืม
ผมก็อธิบายนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราว่าว่าเขาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอมาเจอเล่มนี้อีกก็ต้องบอกตามตรงว่า
อืม
<laughs> ก็ผิดหวังแต่ก็ก็อาจจะบอกว่าเออโควิดถ้ามองโลกแง่ดีคือโควิดทำงานเขาเยอะ
ครับ อืม
แต่ก็มันมันก็ต้องบอกว่ามันมันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะซึ่ง
อืม
ก็ยังเชื่อว่ามันต้องเปลี่ยนครับ
ครับ <laughs> ก็พยายามพูดกันต่อไปนะฮะประเทศนี้ก็ต้องขับเคลื่อนกันด้วยการการพูด
นะครับ อ่ากันเราบางทีเรายังพูดไม่มากพอ
<laughs> เราจะพูดไม่มากพอ
<laughs> เรายังเชื่ออย่างนี้เราก็เลยยังต้องพยายามสื่อสารว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยเราพูดกันเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าดูจากหลายอย่าง
ครับ อืม
มันดีขึ้น
อืม
เมื่อมีคนพูดถึงเยอะ
เอ้ยแต่จริงๆเพื่อความยุติธรรมนะหลายๆอย่างสำนักงบเขาก็ปรับปรุงให้เรานะ
ครับ
ไม่ว่าการจะแยกรายจ่ายประจำรายจ่ายลงทุนในเล่มขาวคาดแดงก็เพิ่งเกิดขึ้นปีนี้
อ่ะ ถูกครับ
ใช่ไหมหรือว่าการแยกเงินนอกงบประมาณก็เพิ่งเกิดขึ้นในงบปีหกสี่ใช่หลายๆอย่างที่พูดเขาก็ปรับนะแต่อะไรที่แบบมันเป็นความสำคัญจริงๆอ่ะอย่าง
ปีที่แล้วอ่ะ ครับ
Machine Readable Format หรือข้อมูลคำของงบห้าล้านล้านอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นใจความสำคัญมากที่ถ้าให้มาสภาจะพิจารณาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากอ่ะแต่อันนี้เขาไม่ให้
นั่นแหละนั่นแหละครับ ที่เขาไม่ให้
ใช่
ครับก็
นะครับ
คือมันไม่ใช่แค่ แค่นี้นะ เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ว่า
อืม
เอ่อ อนุกรรมาธิการเอกสารในอนุเนี่ย
อืม
มันละเอียดกว่าเล่ม เล่มที่เอ่อจริงๆ
เล่มขาวคาดแดง
เอกสารที่กรรมาธิการได้เนี่ย มากกว่าที่เขาเปิดเผยอีกนะ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมไม่เปิด
อืม
เป็นสาธารณะแต่แรก
นั่นน่ะสิ
เออ
อืม
เนี่ยมันคือวิธีคิดแหละว่า ถ้าเกิดเขาคิดว่ามันเป็นเอกสารของข้าราชการอ่ะ
อืม
เขาก็โอเคคุณอยากได้อะไรคุณมาบอก
ไปไปเกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสารราชการอีก
อ่า
นะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะฮะจริงๆตอนนี้เข้ามาถึงช่วงช่วงท้ายรายการแล้วเนื่องจากว่ารายการนี้ไลฟ์ออกหลายช่องทางเพจนะ
ครับ
คอมเมนต์ก็จะค่อนข้างกระจายผมดูในเพจของผมเองเนี่ยก็ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรขึ้นมาใหม่ยังไงฝากรบกวนทีมงานนะฮะถ้ามีคำถามข้อคิดเห็นใดๆจากแฟนเพจที่ติดตามชมรายการอยู่ก็รบกวนเอาขึ้นหน้าจอให้พวกเราดูนิดนึงนะครับ
ครับ จริงๆมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่พวกเราก็สื่อสารมาตลอดว่า
อืม ครับ
การจัดสรรงบประมาณของ อ่า ปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันยังไม่ได้เป็น zero based budgeting อ่าพี่ลองเล่าหน่อยไหม
อ๋อคืออะไร อ่าได้ได้
Zero
Zero Based Budgeting ความหมายมันก็คือเราเราเรากองของเก่าออกมาทั้งหมดก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆหยิบเลือกที่เราคิดว่าอะไรที่มันจำเป็นต่อสถานการณ์ปัจจุบันใส่เข้ากระเป๋าทีละชิ้นทีละชิ้นจนถึง
ใช่ครับ
สามจุดหนึ่ง ล้านล้านใช่ไหมครับแต่แนวคิดของเอ่อการจัดทำงบประมาณที่ผ่านมาแบบ
ครับ
conventional คือแบบธรรมเนียมนิยมแต่ก่อนที่เขาปฏิบัติกันนะนะครับแบบที่
คือปีแล้วได้เท่าไหร่
ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ปีนี้ก็ขอบวกลบกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้น
ก็จะเป็นในโครงการเดิมๆที่ที่ไม่ได้มาคิดว่า
อ่า
เอ้ย จริงๆแล้วไอ้โครงการเนี้ยมันยังจำเป็นอยู่ไหม
ใช่
อ่า ซึ่งอันนี้มันสำคัญนะ
อืม
คือมันก็เลยเกิดแบบ เอ่อ มีโครงการเบี้ยหัวแตกมากมาย เพราะว่ามันคือของเดิมที่คุณไม่เคยคิดว่ามันยังจำเป็นอยู่ไหม
อืม อืม
มันยังเหมาะสมกับบริบทอยู่ไหมเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับค่อยๆทยอยลด แต่ว่ามันไม่ได้หายไปเลยไง มันก็เลยทำให้โครงการใหม่ๆอ่ะเกิดขึ้นยาก
ครับ ครับ
อ่า
เอ่อคุณอริทัศน์ไอซ์นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากดูงบด้วยตัวเองได้จากทางไหนบ้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับแปะลิงก์เอกสารงบประมาณนะครับไว้ในคอมเมนต์ของโพสต์นี้
ครับผม
นะครับให้ทุกท่านเข้าไปส่องได้เลย
อ่า ลองดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราได้เอกสาร
นะ ครับ
คือปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเราได้เอกสารจากกรรมาธิการเนี่ย
อืม
เราก็จะมาอัปโหลด แล้วก็เผยแพร่
ใช่
ให้สาธารณะมาช่วยกัน ช่วยกันดู ช่วยกันตรวจสอบ
ใช่อย่างในงบหกสี่เองก็มีการเปิดเผยงบประมาณของท้องถิ่นรายได้ท้องถิ่นที่ครบทุกอปท
นะครับ
แปดพัน กว่าแห่งนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่แบบกว่าจะรวบรวมมาได้ก็ยากยากพอสมควร
ครับ
นะครับก็เราจะพยายามทำอย่างเงี้ยต่อไปกับทุกๆหน่วยงาน
ครับ
ครับผม
ก็จริงๆอยากทิ้งท้ายไว้นะว่าถ้า อ่าผู้ฟังคนไหนเนี่ย
ครับ
สนใจเรื่องงบประมาณประเด็นไหน หรือว่ามีความเห็นอะไรเนี่ยเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ย
อืม
ส่งมาหาพวกเราได้เรื่อยๆนะ
ครับ
เพราะว่ายังมีเวลาในช่วงเวลาเนี่ยสามเดือนเนี่ยในการที่จะจัดสรรงบประมาณกันใหม่หมายถึง
ครับ ในชั้นวาระที่สอง
ใช้วาระที่สองคือมันไม่ใช่จัดสรรใหม่หรอกก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่เราคิดว่า
ใช่ ไม่จำเป็น
มันไม่จำเป็นเนี่ยมันยังอยู่ในอำนาจของสภาที่จะ
ที่จะตัดออก
ตัดลบได้นะครับอย่างเช่นเรือดำน้ำ
อืม
เดี๋ยวรอดูกัน
มันเป็นงบผูกพันไปแล้วนะฮะ
นะครับ ครับ
โอเค ครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็น่าจะพอสมควรกับเวลา
ครับผม
นะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกรอบนะครับ ที่เราทราบว่าวันนี้เราไลฟ์สดชนกับคุณธนาธร ก็ยัง ยังเข้ามาติดตามชมพวกเรากันอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ติดตามชมในตอนต่อต่อไปด้วยนะครับสำหรับ
อ่ะ
อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่าลืมมากดติดตามกด subscribe เพื่อรับฟังรายการของพวกเราได้ที่
YouTube Apple Podcasts Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่ทุกท่านสะดวกอย่าง JOOX ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดตามการทำงานของพวกเราสองคนอย่างใกล้ชิด เพื่อทำให้การเมืองใกล้ตัวมากขึ้น
ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจของพวกเราได้ที่สสเท้งณัฐพงษ์เลืองบรรยาวุฒิและสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ